ขอบพระคุณมากที่เคลื่อนย้ายนะครับนะ
กรอบมาก
ขออนุญาต อันนี้แบบ ขออนุญาตอีกคันหนึ่งนะครับอีกคันหนึ่งนะครับขอความเมตตาด้วยนะครับบอใบไม้วอแหวน 6247 ลพบุรีนะครับบอใบ
ว้าว นี่สำหรับสายมูนะครับ สายมู ใครที่อยากได้ไว้ประดับที่บ้านหรือว่าไปประดับไว้ที่ร้านขายของมาดูได้ อันนี้ว่านลูกไก่ทองนะครับ อันนี้สวยมากๆเลยนะครับ เป็นพวงระย้าสีชมพูสวยมากๆเลยเพื่อนๆ นี่ใครเคยเห็นบ้างกุหลาบพันปีนะครับผมกุหลาบพันปี ชวนชมต้นละ 80 บาทต้นสวยๆเลยนะครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาเดินที่งานเทศกาลอาหารและสัตว์เลี้ยงนะครับผมหรือว่างานเกษตรแฟร์นะครับผมที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ศรีราชานะครับ งานจัดขึ้นถึงวันที่ 12 มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับ
อันนี้เป็นดอกกุหลาบนะครับ สวยงามเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพลูสนิมนะครับ อุ้ยกระถางสวยๆ 3 กระถาง 200 ถือว่าถูกมากๆเลยเพื่อนๆ ส่วนนี้จะเป็นดอกโป๊ยเซียนนะครับ กล้วยไม้นะครับ ต้นละ 80 บาท ต้นใหญ่เลยนะครับ สวย กุหลาบหินสวยมากเลยนะครับ สำหรับคนที่ชอบแคคตัสก็มีนะครับ มาเลือกดูได้เลย อันนี้ ต้นละ 20 บาท 6 ต้น 100 นะครับผมสวยงาม
ด่างยังมีราคาอยู่
อันนี้กวักมรกตด่างนะครับ
แต่ว่าอันนี้แพง
ราคายังถือว่าสูงอยู่นะด่างขาวนะครับผม ถือว่ายังพอมีราคาอยู่นะครับ ถ้าเกิดใครมีก็ยังถือว่ามีราคาขายได้อยู่นะครับ อันนี้บีโกเนียเป็นไม้อิ่มน้ำนะครับผม ใช่ แปลงอินโด สวย กระถางละ 150 บาท น่ารักมาก สวยอยู่นะ สวยมาก
เหรอ เอามาเจอกันก่อน เดี๋ยวจะไปก็ไป
อันนี้เราเคยดูแต่ชื่อที่เขาเห็น ไม่ใช่ เราเคยเห็นแต่ดอกที่อยู่ข้างทางนะครับ เรามาเห็นต้นเขาละ รู้จักชื่อแล้วนะครับ รอบนี้ก็คือต้นดอกพญาเสือโคร่งนะครับ เหมาะสำหรับเอาไว้ประดับนะครับผมที่ ที่บ้านนะครับที่หน้าบ้านตามสวนนะครับเพราะว่าเป็นต้นไม้ใหญ่ลักษณะเหมือนต้นดอกคูณหรือว่าต้นดอกราชพฤกษ์นะครับ อันนี้เป็นงานมอสนะครับผมงานชื้น สำหรับใครที่ชอบงานจัดสวนในโหลแบบนี้ถูกใจเลยนะครับมาดูได้นะครับผม มีหลายไซส์เลยนะครับไซส์เล็กๆก็มีนะเพื่อนๆนะ นี่สำหรับสายมูนะครับสายมู ใครที่อยากได้ไว้ประดับที่บ้านหรือว่าไปประดับไว้ที่ร้านขายของมาดูได้อันนี้ว่านลูกไก่ทองนะครับ มีหลายไซส์หลายราคานะครับราคาแตะได้นะครับผม สายมูสายค้าขายนะต้องมานะครับ งานที่เกษตรแฟร์นี้มีถึงวันที่12นี้นะครับเพื่อนๆมีถึงวันอาทิตย์นี้นะวันนี้วันศุกร์นะครับผมยังมีเวลามาอยู่นะครับอีก2วันนะครับผม อันนี้เรามาเจอไม้ประเภทไทรใบสักนะครับยางอินเดียแล้วก็องุ่นทะเลอันนี้เป็นองุ่นทะเลที่ตอนมานะครับอันนี้ก็จะเป็นองุ่นทะเลด่างนะครับ ต้นไม้ประเภทบอนยังคงมีมาขายอยู่นะครับแต่ว่าราคาไม่ได้สูงแล้วนะครับผม อย่างเช่น อันนี้นะครับหน้ากากฟาโลต้นละ50 บาทนะครับ อันนี้เป็นต้นพุทธ3สีปีที่แล้วเราซื้อไปนะครับปีนี้ เราก็ออกดอกมาแล้วนะครับที่บ้านเราก็เริ่มออกดอกแล้วอันนี้สวยงามเลยนะเพื่อนๆนะก็คือแปลกตาก็จะมีสีขาวสีม่วงนะครับที่หลักๆที่เราเห็นนะ อันนี้คือลูกของกล้วยงาช้างนะครับ อันนี้คือลูกของกล้วยงาช้างนะเพื่อนๆนะอีกสักประมาณปีหนึ่งก็จะได้เจอที่สวนผมแล้วนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร บอกว่ากล้วยไม้ดินนะครับที่พี่เขาแปะไว้กล้วยไม้ดิน แปลกตาแล้วก็แต่ว่าก็สวยนะครับ โอ้โหตรงนี้สวยมาก อันนี้สวยมากๆเลยนะครับเป็นพวงระย้าสีชมพูสวยมากๆเลยเพื่อนๆมีทั้งต้นมะยงชิดต้นตะกะท้อนต้นอะโวคาโดต้นไม้พวกต้นลำไยสายสวนนะครับผมถ้าเกิดบ้านใครมี พื้นที่ในการปลูกไม่ว่าจะเป็นมะม่วงสายพันธุ์ต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นต้นไม้สายพันธุ์ต่างๆต้นมะยงชิดต้นกระท้อนนะครับผมต้นชมพู่มีทุกแบบเลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาเลือกดูได้ที่งานเกษตรแฟร์ศรีราชานี้นะครับผมย้ำอีกรอบนึงนะครับว่างานเกษตรแฟร์ศรีราชานี้มีถึงวันที่12 มีนานี้นะครับผม
ของโอเด็ดน้ำหวานนะครับน้ำหวานนะ
โอ้โหอันนี้เป็น
ได้กับน้ำหวานต่างๆนะครับจะเป็น
นี่ใครเคยเห็นบ้างกุหลาบพันปีนะครับผมกุหลาบพันปี กุหลาบพันปีนี้ให้ดอกที่สวยงามมากนะครับแล้วก็ด้านในก็จะเป็นกุหลาบหินนะครับ
หมูอบ โอ่งนะครับก็มานะครับครับน้ำหวาน
ชวนชมต้นละ80 บาทต้นสวยๆเลยนะครับผมโอ้มีหลากสีมากนะเพื่อนๆใครที่เป็นสายชวนชมก็มาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ
อร่อยนะครับ
มีหลากหลายเลยนะครับผม นี่ก็เป็นช่วงประมาณเกือบ
2798 ระยองนะครับเจ้าหน้าที่แจ้งมานะครับไปขยับรถด้วยนะครับ
4 โมงกว่าๆเกือบ 5โมงนะเพื่อนๆนะตอนนี้คนยังไม่ได้มาเยอะเดินเยอะเท่าไหร่นะครับบางคนยัง
รถข้างในออกไม่ได้นะครับตอนนี้ติดรถข้างอยู่นะครับนะ
ไม่ได้เลิกงานนะครับผม
ขอความเมตตานะครับไปขยับรถด้วยนะครับขอพึ่งขอไข่
เพื่อนๆก็ สามารถเข้ามาเดินชมดูต้นไม้ได้นะครับมี อันนี้มีมะพร้าวนะครับผม
2798 ระยองนะครับ
เยอะแยะเลยนะครับผมมีต้นไม้ที่แบบ
ท่านเจ้าของรถขอพึ่งขอไข่
ใครอยากได้ไปปลูกไว้ที่สวนไว้ที่บ้านนะครับผมก็
9798 ระยองนะครับไปขยับรถด้วยนะครับนะเพราะว่ารถข้างในขยับ
เป็นประเภทที่ตอนแล้วนะครับปลูกได้แค่ไม่นาน
เขาจะออกไม่ได้นะครับนะ
ก็จะ สามารถนำมา
ในส่วนของของกินต่อนะครับนะเรายังอยู่ในของกินนะครับ
ให้ลูกให้ผลได้แล้วนะครับผม
มีในส่วนของก๋วยเตี๋ยวเรือหมูกับแสบตูดนะครับนะบีเกี๊ยวทอดกรอบนะครับกับก๋วยเตี๋ยวแสบตูดนะครับนะ
แล้วก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับงานเกษตรแฟร์ศรีราชานี้มีถึงวันที่ 12 นะครับผม 12 มีนานี้นะครับก็คือวันอาทิตย์นี้
รวมไปถึงในส่วนของแดงยังมึงนะครับกับโคตรทะเล
นะครับ เพื่อนๆยังมีเวลามาอยู่นะครับถ้าเกิดใครว่างเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ไปไหนมี plan อยากไปไหนก็คือสามารถมาที่นี่ได้เลยนะครับผมเปิดหูเปิดตานะครับผมเผื่อว่าได้อะไรติดไม้ติดมือไปแล้วก็ถูกใจนะครับ
โคตรแซ่บทะเลดองนะครับ กับแดงยังมึงนะครับนะแล้วยังมีส่วนของ มินิ ซาลาเปานะครับจากบ้านเตาอบนะครับไก่ ฟูกุสตรอเบอรี่สด
อันนี้ขาหมูนะครับ
แจ้งว่าได้ทำการเคลื่อนย้ายแล้วนะครับโอ้กุญแจรถอยู่นี่กุญแจ
นี่นะครับนี่เลย
ขอบพระคุณมากที่เคลื่อนย้ายนะครับนะ
กรอบมาก
ขออนุญาต อันนี้แบบ ขออนุญาตอีกคันหนึ่งนะครับอีกคันหนึ่งนะครับขอความเมตตาด้วยนะครับบอใบไม้วอแหวน 6247ลพบุรีนะครับบอใบไม้
ว้าว นี่นะครับผมเยี่ยมมาก
วอแหวน 6247ลพบุรีนะครับนะขอความเมตตานะครับไปขยับรถด้วยนะครับ
ขอบคุณครับนี่นะครับ อะไรนะครับ
ท่านยังไม่ได้ไปขยับรถให้เลยนะครับนะบอใบไม้วอ
ไซส์ L นะคะจากราคาปกติ
อันนี้
แหวน
นะครับผมพี่เขาฝากร้านนะครับ
6247 นะครับ
450
ครับผม
ลพบุรีนะครับ
จัดโปรให้เหลือ 350
บอใบไม้วอแหวน 6247 ลพบุรีนะ
อ๋อ
ไซส์ M
ครับรบกวนไปขยับ
จาก
อันนี้
รถให้ด้วยนะครับ
350 คิด 300
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เราก็ไม่ใหญ่
โอเค เพื่อนๆอย่าลืมมาแวะอุดหนุนนะ
รถยกนะครับมันก็เสียเวลากันนะครับ
มีถึงวันไหนนะครับ
วันอาทิตย์ค่ะ
วันอาทิตย์นี้ 12 มีนานะครับเพื่อนๆสามารถมาได้เลย
ไปขยับรถให้หน่อยนะครับนะ บอใบไม้วอแหวน6247 นะครับลพบุรีนะครับนะขอบพระคุณมากนะครับ
แม่ค้าใจดีนะครับแล้วก็สวยด้วยนะครับ
จากที่
นี่นะครับผมก็จัดไปหนึ่ง
12 นะครับเหลือท่าน
แล้วนะครับผมโดนแม่ค้าตกเรียบร้อย
ก็ถึงวันที่ 12เท่านั้นนะครับนะเรียกว่ารวมในส่วนของกินของอร่อยนะครับนะกับงานของความอร่อยนะครับหลากหลาย
<laughs> ไป เราไปเดินดูรอบงานก่อนนะครับว่าจะมีอะไรอีก
รายการ
อันนี้มันฝรั่งทอดนะครับ อันนี้แจงรอนนะครับ แล้วก็มีขนมปังนะครับผมปังเวอร์เขาบอกปังเวอร์แสดงว่าไส้ต้องล้นแน่ๆ เอาละครับตอนนี้เราก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับผม ก็วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่งานเกษตรแฟร์ศรีราชานะครับผมเหมือนเดิมนะก็คือมาทุกปีแหละจัดทุกปีผมก็มาทุกปีแต่ว่าปีนี้พิเศษหน่อยนะครับปีนี้ได้มาทำคลิปมาดูต้นไม้มาดูของแปลกๆที่อยู่ในงานเกษตรแฟร์นี้ด้วยนะครับผมแล้วก็งานเกษตรแฟร์นี้ก็มีถึงวันอาทิตย์นี้นะครับเพื่อนๆวันที่ 12 มีนานี้นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มี plan ที่จะไปไหนในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับเพื่อนๆก็มาได้ที่งานเกษตรแฟร์ศรีราชานี้ได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ประดับสวนต้นไม้ตกแต่งนะครับผมดอกไม้นะครับผมเพื่อนๆก็สามารถมาเลือกหาได้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะถูกใจท่านผู้ชมหลายๆคนนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ฝากรบกวนกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องตามภาษา Channel ด้วยนะครับผม หวังว่าจะได้เจอกันในคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ เอาละครับตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผมเราจะมาลองกินขาหมูทอดที่เราซื้อมาในราคา350 บาทเป็นไซส์ L นะครับแม่ค้าบอกว่าจัดโปรอยู่ที่3วันนะครับก็คือวันนี้นะครับศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์อาทิตย์นี้คือวันสุดท้ายนะครับวันที่12 มีนานะครับแม่ค้าบอกว่าจัดโปรราคาอยู่ที่ถ้าเกิดเป็นไซส์ L ก็จะขายลงมาในไซส์ M นะครับถ้าเกิดไซส์ M ก็จะขายลงไปในไซส์ S นะครับผมเป็นราคาพิเศษจากปกติไซส์ L อาจจะอยู่ประมาณ400 หรือ 450 วันนี้แม่ค้าอยู่ขายอยู่ที่350 บาทนะครับ นี่ ชิ้นเบ้อเริ่มเลย หูนี่นะครับ เดี๋ยวต้อง ลองแกะ ให้เพื่อนๆดูก่อน โห <laughs> นี่กินแบบเพียวๆเลยนะครับ อาจจะดูมูมามหน่อยนะครับผมแต่ถ้าใครอยากกินต้องไปลองนะครับ มีความกรอบมีความนุ่มแล้วก็มีความหนุบหนับ เพื่อนๆได้ยินเสียงเคี้ยวไหม ได้ยินเสียงกรอบไหมครับ อร่อย ต้องไปลองครับผม กับแกล้มชั้นดีเลย อันนี้บริเวณส่วนหนังนะครับ Perfect ขาหมูกรอบนะครับ by Chef Day นะครับผม นี่เพื่อนๆไปลองได้นะที่งานเกษตรแฟร์ศรีราชานะครับผม อร่อยเยี่ยม